กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของเยหมวยคนดวงดีนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เยหมวยก็มาจุดธูปพี่ไข่เด็กวัดเจดีย์เพื่อให้เป็นแนวทางของ หวยรัฐบาลเวียดนาม หรือว่าหวยฮานอย สี่ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า ยิงยาวไปถึงลาวพัฒนาของวันว่าวันจันทร์ที่ยี่สิบ เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่น้องจ๋า ทางช่องนะคะพี่น้องจ๋าทางช่องเป็นเพียงอีกหนึ่งแนวทางเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดรับชมอย่างมีสติรับชมอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่น้องจ๋า เลขธูปเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ความแม่นขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธาของแต่ละคนนะคะ คนเราบุญต่างกันมีโชคต่างกัน มาแบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องจ๋า ที่ฝั่งที่ไทยที่ประเทศไทยก็อาจจะมีฤดูหนาวเข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะส่วนที่ประเทศมาเลเซียนะคะเยหมวยคนดวงดีอยู่ที่ประเทศมาเลนะคะก็รู้สึกว่าจะมีพายุเข้าเนาะ ก็เสียหายกันหลายพื้นที่อยู่จ้าน้ำท่วมแบบไม่เคยท่วมมาก่อนเลยเนาะ อุทกภัยธรรมชาติ เราก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ ก็ ช่วยๆเหลือกันไป เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนหวยวันนี้ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างความแม่นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธาของแต่ละคนนะคะ บุญคนเรามันต่างกันมีโชคต่างกัน มาจุดแบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเลขเดี๋ยวเขียนให้อีกครั้งนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงปังปังอ่องอ่องนะคะพี่น้องจ๋าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ